เคยเดินเคยเดินทางนั้น โอเคไอ้นี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ซีรีส์ on แล้ว
เอาทีร้อนอ่านแล้วเป็นไงบ้างทีนั้น
อ่าใช่ ก็ช่วงนี้ซีรีส์ on แล้วไปสาม อี พี เนาะก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เออรู้สึกว่าคือหนูไม่รู้ว่าคนภายนอกอะมองว่ากระแสเราดีไหม แต่ว่าส่วนตัวหนูกับเจน่าดีใจมากๆค่ะ ที่แบบเออมันมันมีกระแสมีคนพูดถึงเรา แล้วก็ ทุกๆวันเสาร์หนูมีความสุขมากๆที่จะได้ดูซีรีส์ตัวเอง แล้วก็ร่วมปั่นเทรนด์กับแฟนๆ อันนี้คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าสนุกมากๆในชีวิตช่วงนี้ค่ะ
แต่ละตอนของซีรีส์สำหรับเราเป็นไงบ้างอะ
แต่ละตอนของซีรีส์
เรามันเราลุ้นไปกับตัวละครด้วยไหมในฐานะนักแสดง
อุ๊ย ก็ตอนแรกมันเปิดมาด้วยความที่เหมือนแบบว่าเราไม่ถูกกันเนาะ แต่ว่าหนูอะไปไล่ๆอ่าน feedback ของแฟนๆมา
อ่า
เหมือนเขาก็บอกว่า เอ๊ะ อี พี แรกยังตีกันอยู่เลย แต่ อี พี สอง อี พี สาม หมอเปรมเหมือนจะยอมน้องเขาตั้งแต่เห็นหน้าแล้วนะ
อ่า
แล้วพอยิ่งแบบ เออเหมือนเมื่อวานนะคะค่ายหนูเพิ่งปล่อยคลิปออดิชั่น
อ่า
ใช่ เหมือนแบบว่าแฟนคลับก็แซวๆกันบอกว่า โอ้โห พี่หมอยอมน้องตั้งแต่วันออดิชั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนจะรอดูหนูโบ้ แต่หนูไม่ spoil หรอกนะว่าหนูโบ้หรือเปล่า ต้องรอดูกันเอาเองนะคะ
เนื้อหาความหมายเข้มข้นมันจะทวีขึ้นไปเรื่อยๆไหมฮะสำหรับซีรีส์
เรื่อยๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่า อี พี สาม ก็จบไปแล้วเนาะ ก็หลายๆคนน่าจะแบบเห็นหลายฉากที่อาจจะแบบกรี๊ดกร๊าดกันเล็กน้อย แต่ว่าก็จินนี่ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเท่านั้น
feedback ของแฟนคลับที่ไปอ่านในส่วนใหญ่เป็นแนวแนวไหน
ส่วนใหญ่ก็ positive ค่ะ คือหนูอะดีใจมากๆ ดีใจแทนทีมงานด้วยดีใจแทนทุกคน คือหนูอะดีใจแทนน้องเจเลยค่ะ คนแรก เพราะว่าเหมือนน้องอะน้องน้องจะคอยมาบอกหนูตลอดว่าแบบเออเจแบบเจทำไม่ได้ เจไม่มั่นใจ ทั้งๆที่ความจริงแล้วน้องอะทำมันได้ดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าหนูอะเห็นว่าน้องทำได้ดีมากๆอยู่แล้ว แต่น้องแบบว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แต่พองานน้อง on อะแล้วทุกคนเห็นสิ่งเดียวกับที่หนูเห็นตั้งแต่ในกองค่ะว่าน้องทำมันได้ดีจริงๆ แล้วก็น้องก็แบบเก่งจริงมีของจริงๆ แบบหนูยังต้องเรียนรู้จากน้องหลายๆอย่างเลยค่ะ แบบน้องทำให้หนู relax ขึ้นในการทำงานเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า
feedback แฟนคลับทุกคนคือชม ชมนักแสดง ชมยันผู้จัดว่าแบบพี่ติ๊กทำงานเนี้ยบทำงานครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบทีมเสื้อผ้าหน้าผมพี่นกผู้กำกับช่างกล้องคือทุกอย่างอะพวกเราเต็มที่มากๆ แล้วพอได้รับ feedback แบบเนี้ยมันปลื้มปิ่ม คือมันปลื้มปิ่มแทนตัวเองกับน้อง แล้วมันปลื้มปิ่มแทนทุกคนจริงๆค่ะ แบบตอนอ่านช่วงแรกๆหนูก็แบบดีใจแบบว่าเอาไปอวดแม่ใหญ่เลยค่ะ
ส่วนใหญ่แฟนคลับมันมีต่างชาติเข้ามาบ้างไหมเยอะบ้างไหม
ค่ะ ก็มีค่ะ มี inter fan มี บ้าง
inter fan เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็มีแบบแฟนๆชาวจีน มีแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ แล้วก็หูยมีหลายประเทศเลยค่ะ มีแฟนคลับไต้หวัน แล้วก็เมื่อวานหนูเห็นแอบเห็นมีเพจเวียดนามแล้วก็เมียนมาด้วย ใช่ หนูก็ต้องรู้สึกขอบคุณมาก แล้วก็มีแถบละตินด้วยค่ะ หนูก็พยายามจะแบบอ่าน แล้วก็พยายามจะแปล พยายามเรียนแบบว่าภาษาเขาเผื่อเราจะได้แบบเออทักทายอะไรเขาได้บ้าง
เออแล้วแอบทักทายเขาบ้างไหมฮะ
ก็มีค่ะ มีถ้าใครให้กำลังใจช่วงนี้หนูก็พยายามกดดูกดไลค์ตลอด ก็ถ้าหนูว่างนะคะ หนูก็จะเข้าแบบโซเชียลแล้วก็เข้าไปนั่งดูทุกโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าใครเขาให้กำลังใจเราเราก็ไลค์กลับเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดหนูดูไม่ครบหรือว่าตกหล่นอะไรใครไปอะหนูก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าหนูว่างแล้วไม่ติดงานอะหนูพยายามจะดูของทุกคนให้ได้มากที่สุดจริงๆ ใช่
แล้วเราสองคนคุยยังไงกันบ้างอะพอเริ่มมันเออรู้เริ่มรู้สึกว่าเออมันมีแสงมาเรื่อยๆมีคนเริ่มรู้จักเราสองคนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่กับ
ค่ะ โอ้โฮก็เอาจริงๆการที่หนูมายืนอยู่ตรงนี้อะหนูก็ยังไม่ชินอยู่เลยค่ะหมายถึงแบบใจหนูก็ตื่นเต้นแบบเฮ้ยแบบหนูมาสัมคนเดียวคือปกติอะค่ะหนูไปสัมกับน้องสองคนแต่ว่าวันนี้เจน่าก็ติดธุระกับที่บ้านแบบว่าธุระกับที่ครอบครัวก็เลยไม่ได้มาก็มีส่งส่งเป็นหนูมาซึ่งหนูก็รู้สึกเออแบบคิดถึงมันก็โหวงๆนิดหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วอะความเวลาเราจะขึ้นเวทีอะค่ะเราก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่อยู่แล้วเราก็จะแบบจับหัวใจกันและกันแบบพี่จินนี่หัวใจเจเต้นแรงมากหนูก็แบบเจจับของพี่ของพี่ก็แรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราแบบมองหน้ากันเราจับมือกันเราช่วยกันพูดอะพอขึ้นไปความตื่นเต้นมันหายไปแต่วันเนี้ยเหมือนหนูก็มาคนเดียวหนูไม่ได้มีน้องมาด้วยมันก็จะรู้สึกแบบเหงาๆหน่อยแต่หนูก็ได้เจอเพื่อนค่ะแบบว่าก็ได้รู้จักคนใหม่ๆได้รู้จักแบบพี่ๆเพื่อนๆจาก
สองคนอ่ะ
จี แอล บี แอล อีกหลายๆเรื่องในวันนี้ใช่
อย่างเจน่านี่นอกจากเวลางานแล้วเวลาอื่นคุยเรื่องอะไรกับน้องกับจินนี่
อุ๊ยก็จิปาถะเลยค่ะแบบว่าวันนี้พี่จินนี่ทำอะไรกินข้าวอะไรหรือว่าบางทีแบบว่าน้องก็จะชวนเออแบบมานอนบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ที่ไปเที่ยวมาด้วยกันล่าสุดก็คือเราชวนกันไปทำ sourdough ค่ะเวิร์กช็อป
เหรอ
แต่ว่าคือมันเป็นเวิร์กช็อปการทำขนมปังแบบ paint เป็นรูปต่างๆค่ะแล้วหนูก็ไปนอนบ้านน้องต่อแล้วหนูอะลืม sourdough ไว้ที่บ้านเขาใช่ เดี๋ยวก็อาจจะไปเอาคืนอะไรอย่างงี้
น้องเป็นไงบ้างตื่นเต้นเหมือนเราอย่างนี้ไหม
อะไรนะคะ
ที่แบบว่า ปลื้มปริ่มกับผลงานเหมือนเราอย่างนี้ไหมน้องอะ
อุ๊ยสุดๆเลยค่ะ
หลังจากที่ไปตอนแรกเขาไม่มั่นใจว่าเขาทำได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ๆตอนตอนนี้น้องเจ happy ทุกอย่าง happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องเขาก็คอย support หนูตลอดหนูก็คอย support น้องหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นจุดที่เราทั้งสองคนน่ะ happy กับความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆในค่ายแล้วก็กับแฟนๆทุกคนคือมันมันเป็นจุดที่มันก็ปริ่มอะค่ะมันก็ดีใจใช่
ความเข้มข้นของซีรีส์ละ อี พี สี่จะเป็นยังไงฮะ spoil ได้ไหมฮะ
อุ๊ยก็ spoil ได้นิดหนึ่งแล้วกันค่ะว่าถ้ามีหมอนจิกหมอนค่ะถ้ามีป๊อปคอร์นก็เตรียมมาแล้วกันนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้กินเพราะอาจจะมัวแต่ขยำผ้าห่มกันอยู่ค่ะ
อันนี้ลุ้นแล้ว อี พี สี่จะเห็นอะไรถึงต้องฟินจิกหมอนอะไรขนาดนั้น
หนู spoil ได้มากน้อยแค่ไหนอะ
<laughs>
อา
เราจะเห็น
เรียกได้ว่าต้องตั้งตารอจริงๆอีกสองวันอีกสองวันทุกคนแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าที่หนูบอกว่าจะจิกหมอนอะมันแปลว่าอะไรเพราะหนูขอให้ประโยคหนึ่งสั้นๆแล้วกันมันเป็นครั้งแรกของหมอเปรมกับแพทค่ะ
อ่า งั้นต้องไปลุ้นกันนะทุกคนต้องพลาดไม่ได้แล้วล่ะ อี พี สี่
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นฝากซีรีส์ของเรากันนิดนึงเลยค่ะว่าติดตาม
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอฝากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love ด้วยค่ะ ก็จินนี่นะคะเล่นคู่กับน้องชื่อเจน่าค่ะ ก็จะ on air ทุกๆวันเสาร์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันหรือว่าอยากดูเต็มๆ เพราะว่าบางทีอะดูในช่องอาจจะแบบตัดมาไม่หมดนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่ Uncut นะคะ ช่อง YouTube North Star Entertainment เวลาห้าทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าใครที่ยังไม่นอนมาปั่นเทรนกับจินนี่ได้ค่ะ ถ้าจินนี่ไม่มีงาน เดี๋ยวนั่งปั่นเทรนด้วยกันทั้งคืนเลยค่ะ หัวหน้าดอมครับ ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทีนี้ลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆค่ะ ได้ค่ะ อินเสิร์ต